สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ เมื่อนี้สิพามาเบิ่งพระผงนะครับของหลวงพ่อพัดนะครับ มาเบิ่งครับ พระผงมังกร รุ่น มหาเศรษฐีบารมี พ่อพัดนะครับ ครับหลวงพ่อพัดนะครับปุญญากโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นพระผงเด้อครับ สิพาเบิ่ง แป๊บนึงครับโทษล่มครับมันอยู่ทุ่งนา ครับผม โทษครับมาเบิ่ง เดี๋ยว ย่านนึงนะครับอ่าครับเรื่องชัด อ่าเบิ่งความสวยงามครับ อันนี้เป็นพระผงเด้อครับส่วนมากพระผงก็สิราคาบ่แพงนะครับน่าสะสมอยู่ครับ สำหรับคนที่ทรัพย์บ่หลายนะครับน่าสะสมอยู่ ก็สิพาเบิ่งข้างในครับเป็นจั่งใด ครับผม ดูนะครับเบิ่งเนื้อ ชัดป่ะครับเดี๋ยวสิซูม ครับผมสันซูมร้านกับบ่ชัดเนาะครับมันสะท้อนแสงมันสิมัว เบิ่งมังกรครับ สวยนี่เป็นเนื้อหวานเด้อครับเบิ่งนี่เป็นเม็ดหวานฮะ นี่ผมก็รู้เด้อว่ามันมีหวานอีหยังเนี่ย ทางผู้เพิ่นจัดสร้างเพิ่นบ่ได้บอก เบิ่งครับ อันนี้เป็นป่าบ่ครับน่าจะแม่นเนาะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยแม่นป่า หรือมีหลวงเพราะว่าหลวงพ่อพัดเนาะครับ หรือที่มีมังกรทั้งข้างสอง ตัวนะครับ รอบ แล้วก็เป็นตัวธรรมจักรนะครับ แม่นบ่น่าจะเป็นตัวธรรมจักรหรือว่าสัญลักษณ์ กงเกวียนนะครับ ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าล้อเกวียน ล้อธรรมจักร นะครับ ชื่อว่า ชื่อมันสื่อไปถึงความหมายเวียนว่ายตายเกิดนะครับตัวนี้ หมุนไปเรื่อยๆมีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายนะครับ ครับก็สิพาเบิ่งทางข้างครับเบิ่งเนื้อว่าน อันนี้กรอบทางข้างครับผม แล้วก็สิเบิ่งข้างหลังครับ นะครับ ก็จะเขียนว่ารุ่นนี่ มหาเศรษฐีบารมี หลวงพ่อพัดนะครับ นี่ครับ งาม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ที่จริงก็เป็นวัดท่านทหารแหละครับแต่คนอื่นว่าวัดห้วยด้วนมันติดปากนะครับ <laughs> ก็นะครับ เป็นพระผงที่ราคาบ่แพงนะครับเพิ่น ลงเฟซก็ ช่วงว่างปีมันก็องค์ละหกสิบบาทนะครับค่าจัดส่ง ที่พาเบิ่งเลขโค้ดเลขนะเบิบ หนึ่งเก้าเจ็ด แปดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดแปดห้านะครับงามๆครับโอ้ นะครับ สวยๆครับเบิ่งซูมอีกดูงามบ่ครับเบิ่งครับ เบิ่งกันจ๋าๆเลย ชัดบ่ครับ ครับผม เอาชัดๆเลยครับ อันนี้ผมใส่กล้องซูมเด้อนี่ คันบ่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ งามครับผม มีหนึ่งข้างครับ คันบ่ชัดตรงนี้ก็ คอมเมนต์บอกผมไปเด้อครับว่ามันบ่ชัดจังซั่นจังซี่ นะครับเบิ่งเนื้อหวานครับเบิ่งชัดๆความงามนะครับ หน้าหลวงพ่อ มีเป็นนาเมตตานะครับ เพิ่นเมตตาเพิ่นหลายนะครับลูกศิษย์ เฮ็ดพระอิหยังไปเพิ่นก็ปลุกเสกให้หมดครับ เพิ่นเมตตาหลาย เรื่องประวัตินั้นให้ไปศึกษาเอาเด้อครับว่าเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสลูกหลานผู้ใดเนาะครับ กะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กะส่ำนี้แหละครับก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อพัดนะครับปุญญากโม ปกคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับหมดทั้งประเทศนะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เช่นโรคโควิดเนาะครับ <laughs> โอ้ยนายหลาย นะครับ ก็ให้ปกคุ้มบารมีเพิ่นปกปักรักษา พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ สุผู้สุคน นะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่านะครับ ก็บารมีเพิ่นหลายก็ ขอบารมีเพิ่นคุ้มครองนะครับ ก็ส่ำนี้แหละครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับคันมีโอกาส สิหาพระ มาเบิ่งอีกนะครับก็สิมาลงอีกอยู่ครับสิทำ YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้อง ขอ พ่อแม่พี่น้องนะครับกดติดตามมาเด้อครับคันเพิ่นได้เห็นก็ได้ <laughs> ผู้รู้จักผมว่า คันบ่รู้จักก็กดติดตามผมแหน่ครับซุ่ม เช่ามักพระนะครับซุ่มเหรียญพระหรือบ่เหรียญพระนะครับผู้มักเครื่องรางนะครับกับวัตถุ กะมื้อนี้ก็สวัสดีครับ